โดยปกติสลัมมักถูกพูดถึงว่าอยู่ไกลออกไปในประเทศอื่น หรือทวีปอื่น แต่ความจริงคือย่านเหล่านี้มีอยู่เกือบทุกที่ ที่นี่ชีวิตคึกคัก แต่ไม่มีน้ำประปาใช้รถพยาบาลเข้าไม่ถึงถนน เป็นเพียงทางเดิน ระหว่างบ้านไม้ เราได้รวบรวมสลัม10แห่งจากทั่วโลก รวมถึงในยุโรปด้วย เพื่อแสดงให้เห็นว่าความยากจนและความสิ้น หวังไม่ถามว่าคุณอยู่ไหน ชุมชนแออัด ฟาเวลา ในริโอ คล้ายรังมดขนาดใหญ่ บนเนินเขา บ้านสร้างติดกันแน่น ขนาดไม่มีผังเมืองเลย ถนนแคบมาก มักเป็นแค่บันไดรถยนต์วิ่งผ่านไม่ได้ น้ำประปามาเป็นเวลาไฟฟ้าถูกขโมย จากสายตรงขยะเก็บไม่สม่ำเสมอ ฟาเวลาหลายแห่งมีระเบียบของตนเอง ไม่ใช่ตำรวจ แต่เป็นกลุ่มอิทธิพล พวกเขาควบคุมพื้นที่และตัดสินใจว่าจะค้าขายหรือจัดงานได้ไหม แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่ความวุ่นวาย ที่นี่มีทั้งคนงานพ่อค้าแม่ค้าพยาบาล พวกเขาคือคนสำคัญที่เมืองขาดไม่ได้ พวกเขาทำอาหารในร้านอาหารขับรถเมล์และทำความสะอาดสำนักงาน นี่คือชีวิตที่ปลายขอบเขตที่คุณใช้ประโยชน์จากเมือง แต่กลับไม่เป็นส่วนหนึ่งของมัน คิเบราเป็นชุมชนแออัดที่ใหญ่ที่สุดในเคนยา และมีชื่อเสียงระดับโลก มีคนอาศัยอยู่หลายแสนคน แต่ไม่มีใครรู้จำนวนที่แน่ชัด บ้านเรือนไม่จดทะเบียนเขตแดนไม่แน่นอน ไม่มีระบบระบายน้ำทิ้ง ขยะถูกทิ้งลงคูน้ำ มีห้องน้ำสาธารณะไม่กี่แห่งสำหรับทั้งชุมชนไฟฟ้ามาจากสายไฟชั่วคราว ซึ่งมักเป็นอันตราย แต่คิเบรายังคงดำเนินชีวิตของตัวเอง มีโรงเรียนโบสถ์ร้านค้าเล็กๆ และแม้แต่ชมรมละคร หลายคนย้ายมาจากชนบทเพื่อหวังเข้าใกล้เมืองหางานทำและค่อยๆมีชีวิตที่ดีขึ้น ท่ามกลางความแออัดสกปรก และความยากจนเต็มไปด้วยพลังงาน แต่การระบาดของอหิวาตกโรคและไฟไหม้เกิดขึ้นทุกปีเตือน ให้รู้ว่าการใช้ชีวิตที่คิเบรา คือการอยู่บนความเสี่ยงตลอดเวลา เมื่อพูดถึงสลัม คนไม่ค่อยนึกถึงยุโรป แต่ทางเหนือของเนเปิลมีชุมชนอย่างสคัมเปีย ที่มีปัญหาความยากจนและอาชญากรรมมานาน หลายสิบปีบ้านคอนกรีต ขนาดใหญ่ อดีตโครงการสังคมกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเสื่อมโทรม ช่วงยุค 90 คาโมรา มาเฟียท้องถิ่น เคยปกครองพื้นที่ทั้งหมดตั้งแต่ให้เช่าบ้านจนถึงการค้าขายริมถนน ตอนนี้บ้านบางส่วนถูกรื้อถอนแล้ว มีการเปิดโรงเรียนและสนามกีฬา แต่ตราบาปยังคงอยู่ แม้เติบโตในครอบครัว ปกติที่อยู่สคัมเปีย อาจทำลายโอกาสการทำงานนี่ไม่ใช่แค่ ย่านอันตราย นี่คือตัวอย่างที่ความยากจนอย่างรากลึก แม้ในประเทศที่มีเศรษฐกิจพัฒนาแล้ว โตนโดเป็นย่านที่พลุกพล่านที่สุดในกรุงมะนิลา มีประชากรเกือบล้านคน ที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่ทำจากไม้อัดและสังกะสี สร้างเสร็จในไม่กี่วัน น้ำประปาจ่ายเป็นรอบๆ ไฟฟ้าได้จากการต่อสายชั่วคราว จากเสาใกล้เคียง ผู้คนหาเลี้ยงชีพ ด้วยการค้าขายเล็กน้อย รีไซเคิลขยะ และอาหารริม ถนนเด็ก เด็กทำงานตั้งแต่ยังเล็ก เช่น คัดแยกพลาสติก ทอดขนม และช่วยผู้ใหญ่ แต่ที่นี่ก็มีโรงเรียนตลาด และโบสถ์สิ่งสำคัญคือ การยึดติดกับถนนของตนคนแปลกหน้า ไม่ได้รับการต้อนรับในฤดูฝนน้ำท่วม พื้นที่ขยะลอยขึ้น และหลังคาถูกลมพัดปลิว แต่ผู้อยู่อาศัยไม่ย้ายออก เพราะค่าครองชีพแพง และชีวิตทั้งหมดก็อยู่ที่นี่ พวกเขามีเพื่อนบ้านวิถีชีวิตที่คุ้นเคย อาหารราคาถูก แม้จะอยู่ในสภาพสกปรกและยากจนก็ตาม เตปิโตเป็นทั้งตลาดย่าน และตำนานในหนึ่งเดียว ตั้งอยู่ใจกลางเม็กซิโกซิตี้ มีชื่อเสียงเรื่องของเถื่อนสินค้า ราคาถูก และกฎเกณฑ์ตามท้องถนนที่นี่หาซื้อได้ทุกอย่าง ตั้งแต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จนถึงเสื้อผ้าแบรนด์ปลอมในราคาถูกมาก แต่ไม่มีการรับประกันย่านนี้ไม่ได้ถูกปกครองโดยรัฐ แต่เป็นกลุ่มคนท้องถิ่นที่รักษากฎระเบียบในแบบของตนเอง ตำรวจมาที่นี่ไม่บ่อยนัก และต้องระมัดระวังที่อยู่อาศัย ตั้งอยู่เหนือร้านค้า มักไม่มีน้ำประปา หรือการระบายอากาศที่ดี ผู้คนอาศัยอยู่บนตลาดจริง ๆ หลายคนทำงานให้พ่อค้าหรือค้าขายเองแบบไม่เป็นทางการ ไม่ต้องเสียภาษี ย่านนี้แสดงให้เห็นว่าสลัมไม่ได้มีแต่ไม้กระดานและดินโคลนเสมอไป บางครั้งมันคือระบบเศรษฐกิจนอกระบบขนาดใหญ่ใจกลางเมืองหลวง เคปแฟลตไม่ใช่สลัมเดียว แต่เป็นกลุ่มชุมชนทางใต้ของเคปทาวน์ผู้คนหลายแสนอาศัยอยู่ที่นี่ รวมถึงลูกหลานครอบครัวที่ถูกย้ายในยุคแบ่งแยกสีผิว พื้นที่เหล่านี้ประสบปัญหาความยากจนการว่างงาน และขาดการคมนาคม บ้านพักสร้างจากวัสดุที่หาได้ เช่น ไม้พลาสติก แผ่นโลหะ บางวันอาจไม่มีไฟฟ้าใช้ น้ำมาจากก๊อกเดียวสำหรับบ้านหลายสิบหลัง อาชญากรรมรุนแรงเหมือนสงคราม แต่ข้างในยังคงมีชีวิตเด็กๆวิ่งเล่น บนทรายผู้หญิงขายขนนอมอบเพื่อนบ้านช่วยเหลือกัน ปัญหาหลักคือการแยกตัวโดดเดี่ยว การเดินทางเข้าเมืองไกล รถเมล์ไม่ดี หางานยาก แต่แม้ที่นี่ผู้คนก็ยังสร้างบ้านปลูกต้นไม้ สอนลูกๆ เพราะหวังสิ่งที่ดีกว่า ทรวีไม่ใช่แค่สลัมทั่วไป เป็นโรงงานกลางแจ้งขนาดใหญ่ มีคนอยู่กว่า 1 ล้านคนในพื้นที่ 2.5 ตารางกิโลเมตร ผู้คนทำงานในโรงปั้นเครื่องปั้นดิน เผาโรงฟอกหนัง เย็บกระเป๋า ทำสบู่และรีไซเคิลพลาสติกทุกตารางเมตร ถูกใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะอยู่อาศัย หรือทำธุรกิจชีวิตที่ทอนวียากลำบาก มีทางเดินแคบ ห้องน้ำรวมอากาศร้อนอบอ้าว น้ำสกปรก แต่ต่างจากสลัมอื่น ๆ ที่นี่ ผู้คนมีงานทำและยึดมั่น กับมันมีแผนรื้อถอนหลายครั้ง แต่ชาวบ้านกลัวจะสูญเสียสิ่งที่สร้างมาเอง ขณะที่เมืองกำลังหาผู้ลงทุน ทรวีก็ยังคงทำงานเลี้ยงดูผู้คนและให้ความรู้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่แออัดขยันขันแข็ง และมีชีวิตชีวาที่สุดในโลก เปตาเรคือสลัมใหญ่สุดในคารากัส ตั้งอยู่ตามเนินเขา บ้านเรือนสร้างติดกัน ถนนคือบันไดหลังคาทำจากแผ่นเหล็กวิกฤตเศรษฐกิจทำให้ความยากจนแย่ลงน้ำถูกส่งมาด้วยถัง ไฟฟ้าไม่เสถียรอาหารได้จากคูปอง หรือร้านส่วนตัวทางการ แทบไม่เข้าถึงพื้นที่ถูกแบ่งโดยแก๊งท้องถิ่น แต่ท่ามกลางสิ่งนี้เด็กๆ ไปโรงเรียนร้านกาแฟเปิด มีคอนเสิร์ตบนดาดฟ้าผู้คนไม่หยุดนิ่ง พวกเขาปรับตัวได้ สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่สภาพชีวิต แต่เป็นความรู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดเวลา ทั้งเสียงปืนตอนกลางคืน การปล้นตอนกลางวัน ความกลัวที่จะสูญเสียทุกอย่างจากไฟไหม้หรือไฟดับ แต่ก็ไม่มีที่ให้ไป เพราะมักจะไม่มีทางเลือกอื่นเลย เฟเรนตารีเป็นย่านแรงงานในบูคาเรสต์ ซึ่งต่อมากลายเป็นสัญลักษณ์ของความยากจนและความวุ่นวาย ในยุคโซเวียตที่นี่สร้างที่อยู่อาศัยให้คนงานโรงงาน แต่หลังเศรษฐกิจล่มสลาย บ้านทรุดโทรมงานน้อยลง และความยากจนก็หนักขึ้น ตอนนี้เฟเรนตารีมีอพาร์ตเมนต์ร้างสิ่งปลูกสร้างเองและกองขยะเกลื่อนกลาดมากมาย ขนขยะไม่เป็นประจำ เยาวชนเผชิญการว่างงาน และถูกตีตรา หากมาจากเฟเรนตารีอาจถูกปฏิเสธงาน หรือที่พักเมือง พยายามเปลี่ยนสถานการณ์ติดตั้งกล้อง ปรับปรุงแสงสว่าง ช่วยเหลือโรงเรียน แต่สภาพสังคมเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ แม้แต่ในยุโรปก็มีที่ที่ชีวิตยากลำบากและความยากจน ไม่ใช่แค่ชั่วคราว แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบ พอร์ตมอสบีเป็นเมืองหลวงที่ข้อมูลทางการระบุว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี แต่รอบนอกเมืองมีชุมชน แออัดเกิดขึ้น ผู้คนสร้างบ้านจากไม้ และสังกะสีตามแนวหนองน้ำและเนินเขา ใช้น้ำจากลำธารไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีถนน ลาดยาง หลังฝนตกถนนจะกลายเป็นโคลน เละ เด็กๆ ไปโรงเรียนลุยโคลนถึงเข่า รถพยาบาลเข้าไม่ถึง ตำรวจก็เช่นกัน แต่ละย่านมีผู้อาวุโสคอยดูแลคนจะไปหา เมื่อมีเรื่องทะเลาะหรือเจ็บป่วย ทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยความเชื่อใจ และความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน เมื่อเรือเข้าเทียบท่า งานก็มีทุกอย่างก็กลับมาคึกคัก เมื่อไม่มีเรือก็เงียบเหงาและอดอยาก นี่คือสุดขอบโลก แต่ปัญหาเหมือนเดิม คือความยากจน ความโดดเดี่ยว และการดิ้นรนเอาชีวิตออดอ